สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับตามแนวทางพ่อสุพรรณนะครับเนาะงวดที่ผ่านมากะอย่างว่าฟังฟังคุณพ่อเพิ่นสิเว้าดีกว่าครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าให้พ่อไว้เว้าไปกะคือสิบ่ตรงปกปานใดเนาะครับเนาะเอาจะเสียงจากปากคุณพ่อก่อนครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลางทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับส่วนแนวทางของพ่อสุพรรณวันนี้จะเป็นตัวไหนครับ เอฟ ซี ครับผมไปฟังคุณพ่อว่างวดนี้เอาอันใดไปเฮ็ดนะครับเนาะเอาเงินห้างเงินโบราณบ่หรือว่าผากลงผากลักอหย่างสิยังคือเก่าอยู่บ่ครับ เอฟ ซี ครับผมไปฟังคุณพ่อกันสิบอกสู่ฟังนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีพ่อสวัสดีครับผม อืม
ครับสวัสดีครับ
ครับ อันอันนี้พ่อไปอันงวดที่แล้วมันเป็นยังไงก่อน
เป็นยังไง
เอองวดที่แล้วไหม
ว่าไปอ่ะ
เออที่อันไปเฮ็ดเอาครั้งที่สามตีมันเลยบ่อนเขา
แมน มันเลยบ่เข้าให้มันได้อย่างที่วันหนึ่งเก้านั่นนะ
เออ
หนึ่งหกหนึ่งเก้านั่นนะบ่ได้
เออ
บัดทีนี้เอาน้องแมวไปเฮ็ดไม้ไปเฮ็ดปุ่น
โอ้ก็อันอันหนึงปุ๊บนะเฮาเฮ็ดได้แค่สองเที่ยสามเที่ยเท่านั้นบ่พ่อ
ไปเฮ็ด สามเทีย
เออขั้นขั้นเที่ยที่สามหลุดก็เปลี่ยนใหม่เลย
มันบ่เข้าก็บ่เฮ็ดเท่านั้นดอก แมนมันหลุดก็บ่เอาเลย
เออ
เลขฝันก็ไปเข้าเลขท้ายสามตัว
เออเนาะอืม
ได้ใบหนึ่งอ่ะ
โอ้ครับผมมันก็บ่อันเข้าอันเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้เนาะ
แมน
อืมไปเข้าแต่สามตัวท้าย
ทำตัวถ่ายได้มาใบหนึ่งอ่ะ
<laughs> นะ ครับผมเอาก็ยังดีอยู่เนาะพ่อเนาะอืม
ยังดีอยู่
อืม แต่ว่างวดนี้พ่อไปเฮ็ดเอาอยู่หม่องเก่าบ่
บอบอไปเฮ็ดหม่องใหม่เฮ็ดอยู่ผู้ลวกวัดผู้ลวกถ้ำผู้ลวก
โอ้ อืม
ถ้ำผู้ลวกคนอำอำเภอด่านขามเตี้ย
โอ้ไปด้านมะขามเปียพุ่นน่ะ
ไปไกล ครับเขามาหับไปเฮ็ด
ปาดตัว
เฮ็ดมือวันพระนี่แหละ
โอ้ครับผมอืม อืม โอ้ บ่ไกลกันเป็นหยังว่าพ่อจะคันไปด้านมะขามเปีย
ห่างกันมาหกสิบโลนี่ล่ะ
ปาดตัว อืม หกสิบโลก็บ่ไกลดิ
พุ่นมันย้อนไปทางกันท้องผาพุ่มพุ่นอ่ะ
ครับผมอืม
มันคำเตี้ยไป
เออ
ห้าสิบหกสิบโลนี่ล่ะ
โอ้ อืม ไปเอาเบิดขึ้นเลยบ่พ่อ
เออ ญาติโยมพวกผู้เฒ่าบนภาพไป
อืม อ๋อแถวนั้นมันขลังดีได้วะติ อืม
เออมันอยู่ในถ้ำโอ้ย
เออมันเป็นประวัติศาสตร์เนาะพ่อแถวนั้นเนาะ
เนียน
อืม
ถ้ำผู้ลวกเขาเรียกว่าถ้ำผู้ลวก
เออเออครับผมอืม โอ้ไปแต่ละหม่องนี่เห็นว่าใหญ่ หม่องนี้พวกเขาก็เปลี่ยนเลยตัวนี้
เปลี่ยนเลยเหรอผู้คนพาไปเหรอ
อืม ครับ
เอาไม้เอาน้องแมวไปเฮ็ดบัดที่ไหน
โอ้ โอ้น้องแมวนี่ก็คักบ่หยอกเลยเนาะ
น้องแมวนี่ก็เคยเห็นมาโอ้เขาจังๆหลายเที่ยวเด้อ
ครับ โอ้พ่อเคยเอาน้องแมวไปเฮ็ดหลายหลายเทื่ออยู่แม่นบ่
อืมเฮ็ดเขามาสามเที่ยวสี่เที่ยวแล้วน้องแมว้
โอ อันน้องแต่ละน้องนี่เฮ็ดได้จักเทื่อพ่อ
มันก็สามเที่ยวกันแต่ถ้าเขาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆถ้าบ่เขาก็หยุด
โอ้ โอ้ถ้ามันพลาดปุ๊บก็หยุดปั๊บเลย
แม่น
อืม แสดงว่า งวดนี้เป็นงวดของน้องแมวเนาะพ่อเนาะ
งวดน้องน้องแมว
ครับ
งวดใหม่เริ่มต้นใหม่
ครับ ผากลักว่างหันก็ได้สองงวดงวดที่สามหลุดเลย
บุดโอ้ยจ่อยบุดแล้วก็ถิ่มเลยแล้วบ่
<laughs> เออเอาธรรมดาแล้วพ่อมันก็ได้
บุดก็ใกล้เคียงบ่ได้ขึ้นบ่ลงมีแต่หนึ่งหก
ครับผม
หนึ่งเก้า
หนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะ อืม
สองเก้าสองหกก็บ่เอา
เออ เออบัตรสองหกผัดบ่หันโลลงบัตรหนึ่งหกผัดเอาหนึ่งเก้าอยู่
เออ
เออบัตรสองเก้าผัดบ่เอาสองหก
แม่น
เออครับของ
สองเก้าบ่เอาบัดสองเก้าเอาบัดสองหกบ่เอา
เออ
ดูที่ประเทศ
ยังว่า คันมีหกมันต้องมีเก้าหันหัวขึ้นหัวลง อืม ไปจักคนละพ่อนี่
โอ้มันขึ้นไปหลายขึ้นวันพระขึ้นบุญเขาดัง
โอ
บุญไงล่ะวันพระมือวันที่สิบเจ็ดไหม
้ โอ้วันสิบมันสิบหาค่ำมันตัวนี้
แม่นไปเจอพุ่นล่ะ
โอ
ว่าที่โทร้ไปบอกรอกันดูรอหลายๆมือก่อนหั่นดอก
ครับผมอืม
รอบ่ไหวอย่ามันเจอเหล็กดังเขา
โอ้ <laughs> อืมอืมของของเฮาปล่อยก่อนได้เปรียบแล้วพ่อ
แม่น
อืม
เจ็บทั้งล่างทั้งบนพร้อมเลยล่ะ
อืม โอ้ได้ได้สามตัวบนสองตัวล่าง
ครับ
แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นบนเป็นล่างเนาะพ่อเนาะ
เออ
อืม
รวบกันนั่นวะทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับผมเออ
มันมีสิทธิ์ออกได้ทุกหม่องแต่มั่นใจมั่นใจถ้าคนนี่มั่นใจเพราะมันเที่ยแรก
แม่นแม่นครับ อืม
เที่ยแรกมันปึ้งกันแล้วกัน
โอ้เฮ็ดทีแรกนี่พ่อสิมั่นใจเลย
มั่นใจเลยล่ะ
เออครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆเลย
อืม
มื้อเช้าก็ไปตลาดมา
ครับ
ไปได้มาคู่นึงน่ะ
โอ้ลอตเตอรี่นะ
ลอตเตอรี่เขาว่างขายพอดีเลย
โอ้
ลอตเตอรี่ว่างขายพอดี
ครับผม
มันนี่มีอยู่เจ้าเดียว
เออ ได้เลขท้ายมาสองตัวคู่หนึ่งเลยบ่พ่อ
ใช่ปะ คู่นึง
เออ แห่งว่าแห่งว่าเอาเน้นลอตเตอรี่นี่เน้นแต่สองตัวล่างก่อนเนาะ
เน้นสองตัวล่างก่อนนะ
อืมครับ มีอีหยังออกมาหาบ่ล่ะพ่อเวลาไปเฮ็ดนี่
มันก็มีแน่ธรรมดา
อ๋อ
มันมีอยู่แล้วล่ะทางมีนั่นนะ
เออ
แต่บ่แข็งแท้บ่มีของแท้เฮ็ดบ่ได้ดอกเรื่องพวกนี้
โอ้แม่นอีหลีล่ะครับผม
น้องผมมันบวชมาเก้าพรรษาสิบพรรษาพุ่นน่ะของเขิงนี่บ่
อืม เออ
สบายบ่ต้องย้านมีแต่ผีละย้านเด้
เออ
ย้านแต่ผีอีกตัว
เออ
บ่เฒ่าก็บ่ตัวหรอกว่าเพิ่นบอกเลขผิดคือได้
เออ
แปดศูนย์สี่สี่ศูนย์แปดนั่นบ่เต็มเต็ม
เออ
เบิ่งผิดบอกกันเนาะ
เออ
แต่มันออกข้างล่างดีไปได้ลอตเตอรี่ซื้อแปดศูนย์สี่กับสี่ศูนย์แปดมาอย่างละใบ
โอ้ครับผมอืม อืมก็เลยมาได้ลอตเตอรี่สามตัว
ครับสามตัว
อืมอืม ได้ตัวใดพ่องวดนี้
งวดนี้เด้อ
ครับ
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า
อืม แล้วก็ กันมันขึ้นกันมันลงน้ำเนี่ย
ครับสองเจ็ดห้าสองเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกกับวันเนาะพ่อเนาะ
เจ็ดหก
อืม อืม
เจ็ดสี่กันลงกันขึ้น
โอ้ตัวกัน
ครับ
อืม
แล้วก็เจ็ดสองเท่านั้นล่ะ
สองตัว เอ่อสองตัวได้พ่อบัดนี้
สองตัวเด่นไปเม็ดเดียวคือเจ็ดห้านะ
โอ้ ครับผม
ผมมันได้มาสองเจ็ดห้าไง
โอ้ อืม แต่ว่าเจ็ดสี่กับเจ็ดหกนี่
เป็นตัวร่อง
เข้ากันไว้
ครับตัวเจ็ดสอง
อืม
กันไว้สู้ดอก
ครับผม เจ็ดห้าสองห้าเอาตัดสองตัวไว้เห็นเบิดหมดเนาะพอเนาะ
ครับเอาไปเบิดเลย
อืม สองห้า
แต่ข้างล่างเด้อบัตรขึ้น
ตัวนี้ก็พอ
ข้างล่างสามศูนย์
ล่าง อืม
สามศูนย์ สามหนึ่ง
สามศูนย์
สามห้า กันไว้เลยไล่ไล่ครับนี่ละ
โอ้
จะเด่นไปที่คือสามศูนย์เม็ดเดียว
สามศูนย์สามหนึ่งสามห้าพ่อพ่อ
ครับ เด่นไปที่สามศูนย์
คือเลขสามหนึ่งกับสามห้านี่เป็นตัวสงสัยป่ะ
เป็นตัวสงสัยกันไว้ไง
อืมครับผม
กันไว้กันไว้มันเป็นล่างๆได้ดอก
ครับผม
แต่ แต่ว่ากันเดียวมันจะพลาดเองนะ
เออครับผมอืม
ต้องกันไว้เนี่ยนะธรรมดา
อืม
ขนาดกันแท้ๆมันยังลุยออกได้อยู่เว้ย
เออแม่นครับผม ตัวเด่นๆคือเจ็ดห้าบน
ครับ
กันเอาไว้คือ เจ็ดหกกับเจ็ดสี่นะพ่อเนาะ
ครับ
อืม กัน ตัวกัน
เผลอๆที่มาทั้งบนทั้งล่างเด้องวดนี่
ครับผม
มันใจแห้งไหม โอ้ยบ่ได้ทายไปให้เบิ่งเว้ยที่ตั้งตาเทียนไหม
โอ้ โอ้ครับผม อืม
ญาติโยมบนพากันทายเอาใน ขันน้ำมนต์ไปแซวเลยบ่ได้ทายไว้
อืม
บ่ได้ส่งไปให้
ครับหนูเป็นหยังพ่อบอกมากกัน ได้เบิดคือกันล่ะ สาม ห้าเออสามศูนย์เด่นตัวล่าง
ไปกลับพร้อมล่ะ
ครับผม
บ่บ่ต้องกลับดอกเรื่องที่เดี๋ยวคนกลับเองดอกมั้งเนาะแต่คนมัก
ครับผม ให้เพิ่นกลับเองละพ่อ
เขียนไปหลายอืมเขียนไปหลายมันก็สิหลายตัว
แม่นครับ หลายตัวอยากไล่ตาเด้โอ้สิว่าแต่ก่อนคือบ่หลายปานนี้สิว่าอีกแล้ว
แม่นแล้ว <laughs>
อืม
ก็ วงกลมไว้ให้ดอก
ครับตัววงกลมตัวเน้นเท่ากับได้เน้นให้อยู่ กันไว้กันขึ้นกันลง
อืม
โอ้
แต่จะจัดค่อยเบิ่งล้อเลขที่ออกค่อยเบิ่งก่อน
ครับผม
ความความฝันอีกว่ามันจะเน้นตัวใดเดี๋ยวสิโทรไปบอกอีก
เออ ครับเพราะว่าเฮาก็ต้องมาเน้นความฝันอีกว่ามันสิเอ่อ
รอๆคนละ ตัวใดมันจะ
เข่งกับตัวไหนเนาะพ่อเนาะ
ปัง ครับ
อืม
แต่อันจัดมาแล้วล่ะศูนย์สามสามศูนย์
โอ้ที่พ่อพ่อไปซื้อนี่ซื้อได้สามศูนย์นี่บ่
สามศูนย์สามหนึ่ง ครับ ก็จัดเลขล่างไว้ก่อนไง
โอ้ครับผมอืม ลอตเตอรี่ซื้อมาแล้วสามศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับผมแต่ว่าอ่าแต่ว่าตัวบนนี่ อ่า ตัวบนนี่บ่ทันได้บ่ทันได้มีเห็นบ่พ่อลอตเตอรี่
มีได้มาใบหนึ่ง
โอ้บนอันสองเจ็ดห้านี่ก็ได้มาใบใบหนึ่ง
กันยังละใบ ก็เออได้มาใบหนึ่ง กับอัน
อืม
ห้าศูนย์สามใบหนึ่ง
โอ้อืม ห้าศูนย์สามสองเจ็ดห้า ได้มาแล้วเรียบร้อยแล้ว ค่าบันไดรางวัลที่หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เนียน
อืม
ห้าสามก็ตัดออกจากอันใบลอตเตอรี่นี่นะ
ครับผมโอ้ อืมที่จริงแล้วแห่งว่าเน้นตัวเดียวคือสามศูนย์นี่แหละครับ
เงินตัวเดียวก็สามศูนย์
สามหนึ่งตัวกันนี่ละอืม
ครับ
อืม แต่ว่าตัวเน้นๆคือสามตัวคือสองเจ็ดห้าครับพี่ซีครับผม สองตัวเน้นเจ็ดห้านอกกันกะ
หาไว้รถหาไว้รถลอตเตอรี่นะ
ครับ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าน้องแมว น้องแมวงวดแรก
รถแรก
เออน้องแมวงวดแรกเคสงวดครั้งแรกที่สุดปั๊บนี่แต่ละอย่างกับเพจครั้งแรกของปอนสีบ่มีพลาดเลยครับ เอฟ ซี ครับผม คันงวดที่สองไปอ่างวดที่สามให้ระวังมันบ่พอ
แม่ก็ยังว่าระวังอยู่เดียววังหันละว่า
เออ แต่ว่ากระสุยแต้มแต้มนึงคือเก่าเนาะ
แม่น
อืมบ่ได้เอาหัวลงคือเก่าก็ซ้ำว่าเข่าจนละพ่อมันบ่ได้หัวลงให้สองเก่าอืม
เอาเรียนแม่ก็ เออ แม่น เอาที่สองเก้าสองหกคุณบอกหมด
ครับผมอืมแล้วก็หนึ่งหกก็มีอีกหนึ่งหกหนึ่งเก้าบัตรสองเก้ากับสองสองเก้าบ่หัวลงสองหกครับ
อืม
เอฟ ซี ครับก็เลยพลาดตรงที่บ่ได้หัวลงนะครับเนาะ อ่าแต่ เอฟ ซี ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ คุณพ่อเพิ่นให้มาเป็นแนวทางไปนั่งเอาอยู่ในถ้ำ เอียงก็พ่อ
คำผู้ลวก
ถ้ำผู้ลวกครับพี่ครับผมอำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีครับ เอฟ ซี ครับผม เอาโชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเออสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ